ไปลุย ค้นหาพัสดุ หรือรถก่อน
นก
อืม ตายแล้วนก อืม ใช้ธนู ปืนแล้วกัน
กระสุนจะหมด
อ่ะ ไม่ตายเว้ย มันไปอยู่ตรงนะตรงเออ ตรงเนี้ย ตายไหม ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอเค เรียบร้อย ใส่กระสุนเรียบร้อย เลยรถบรรทุกก่อน ใส่กระสุนแป๊บหนึ่ง นี่แน่ ไม่ตายแล้ว
ซ้ายขึ้นไปตวง
Thank you ตายไหม
ตาย
โอเค เปลี่ยนเป็นไม้กระบองก่อน ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ ไป เข้าบ้าน
ตัวเปิดได้ไหม
ได้
มีอะไรไหม
มันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบน ไหมมี
นู่น ยิงไม่ผ่านประตู
ซ้ายมีท่อไหม
ไม่มี
เสียงอยู่ไหนวะ
ข้างล่างใต้พื้น
มันอยู่อยู่อยู่ข้างนู้น
นี่ใต้พื้น
ออกไปหามึงละ
อ้าว
ตกโดนด้วย
กระสุนหมด
โดนโดน
อยู่ข้างในทำไมเนี่ยไม่ตาย
ตายแล้วคอยเย็น
สุกสุกจังตายแล้วอืมปืนจะพังเดี๋ยวต้องหาท่อก่อนมีวะไม่มีท่อวะอันนี้ห้องนี้หรืออ่ะกูเจอสมบัติแล้วนะ
ใช่ที่เดียวกันแหละกูรู้อยู่ตรงนั้นแหละแต่มันในนี่ก่อน
อยู่ในประตูนะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้
ของกูอยู่ในห้องเมื่อกี้อ๋อมึงอยู่ข้างล่าง
ไกด์ไกด์ระวังมันอยู่ข้างประตูเนี่ยจะหลอยมันก่อน
เอาเลย
ไม่อยากจะบอกแต่มือแรงกว่า
ไม่ตายไป
สองตัวพัง
ตายไหมตายของกูก็จะพังละปืน
ตายตายกูก็จะตาย
เลือกขอเลือกขอ
อ่ะเอากระสุนไปก่อน
โยนมา
อ่ะอาหาร
แทงกริ้วไม่มีท่อโอเคน่าจะลืมหมดแล้วล่ะไป
ใช่
ห้องน้ำดูแล้วห้องนู้นอ้าวยังไม่หมดเหรอ
มันนอกเปล่า
วิ่งมาเลย ตาย
เอาไปรื้อด้วย
อือฮึ อ้าวได้ท่อมาสี่อัน อ่ะ มาเอาไป
เอามาอันหนึ่ง
โอเค อืม ป่ะ ออก ตั้งพิกัด
อันนู้น
โน่น เก้าสิบแปด เมตรเอง ใกล้ๆ ค้นหาพัสดุ
ชี้ลงข้างล่าง
ของกูน่าจะข้างบน อันนี้ไม่ได้ล็อก ยังไม่ตาย ตายแล้ว ปิดประตูก่อน
ตกไปข้างล่าง
อุ้ย อ่ะ
ไม่มันมันทางไป
เอ้าเหรอ นึกว่า
<laughs>
นึกว่าให้ทางไปทางนู้น อ่ะลงมาแล้ว
มันไม่มีทางไง
ลงมาแล้ว
เสียงมึงออกมาพอดีเลยกูเห็นมันวิ่งไปทางนู้นน่ะ
แป๊บหนึ่ง เอากระเป๋าก่อน
นี่ไงตีน
ไม่โดด
โดน
ยิง
สองตัวด้วย
โอเค ขึ้น หึ
มีตัว
อยู่ไหนกัน โอเคเรียบร้อย
ที่เดียวกันหมดหรอก
มีป่ะ
น่าจะมีตัวนี่ไง
ตายไหมตาย ต้องเน้นๆ
เอ้ากูอยู่นี่
ของคู่อยู่ข้างบน เหลือของก่อน ห้องเดิมหรือเปล่าไม่ใช่
เมื่อกี้มันมาไม่ได้ไง
หรือครัวก่อนแป๊บนึง เนี่ยของกูอยู่
บันไดอยู่ตรงนู้น
ของกูอยู่อีกสี่เมตร ทางนู้นห้องนู้นแหละ อืม ระวัง
หยุด
ถอยมา ถอยมา โอเค อ่ะ เจอของละ อยู่หลังรูปภาพ ได้ละ เรียบร้อย มีอะไรไหม ไม่มี ไป ขึ้นข้างบน เหลือของ เหลือของ อืม เสียง
น่าจะมอนนอก
ดู ถอยมา เอา
ไอ้
<laughs>
โคตรตี
ไป หมดยัง น่าจะยังนะ
ยังก็ต้องเหลือห้องสุดท้ายนี่ไง
มา เดี๋ยวกูปิดให้ ถอยมา ยิง ตาย อ้าว ตัวเดียวเหรอ
เดี๋ยว
โอเค เคาะกล่องก่อนนะ
เก็บกล่องไอ้เนี่ยไปอะสะพายอะ
อืมนี่
คนละกล่องไง
กำลังเคาะกล่องอยู่ โอเค เรียบร้อย กล่องนี่ไม่มีละป่ะ ออก
อ่ะกระสุนอีกหกนัด
เอามา โยน ของมึงไม่มีเลย อ่ะ ปืนลูกโม่
อ่ะ workstation นะ
อืม
อันนี้การทำอาหาร ไอ้พวกเกี่ยวกับพวกปืนกลปืนยาวลูกซองอะเอาให้กู
โอเค ป่ะ
เพราะกูใช้ แต่ไอ้พวกอันนี้มึงเอาไปเลย
ออกข้างไหนวะ
พวกรถพวกอะไรพวกเนี้ยมึงเอาไปก่อนเลย
โอเค ออกบนหลังคา ป่ะ กลับบ้าน สี่ร้อยกว่าเมตร ป่ะลุย
ไปนะ
โอเค เดี๋ยวพื้นที่ ระวังพี่บี้ อยู่ข้างหน้าหนึ่งตัว อ๋อ ธนู นี่แน่ ไม่ตาย เติมกระสุนก่อน มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ขึ้นข้างบน ไปดูทางโน้นก่อน มีอะไรไหม ไม่มี มีพื้นที่ว่างๆอยู่ ไปไหนล่ะ
เชื่อไหมแม่งตบโดนกูด้วย
ตายไหม ตาย โอเค กำลังลง ปึ๊บ โอ้ย ล่วงมาข้างล่างเลย อ่ะ มาห้องซักผ้าเลย ตอนนี้กูอยู่ข้างล่างเลยแหละ เก็บของอยู่ อืม ข้างบน
เดี๋ยวก็ต้องลงไปอยู่ดี
หรือห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเรียบร้อย ห้องนี้มีอะไรไหม
ไม่มี
ข้างล่างไม่มีอะไรกูรื้อหมดแล้ว อันนี้ทางออก มันมีบันไดไปเชื่อมต่อกับตรงนู้นไงยังไงก็ต้องไปทางนี้นี่ออกมาทางนี้ต่อ
ไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้ นี่ตรงโต๊ะ
นึกว่าทางลง
ไม่ไม่ ตรงโต๊ะ
มาละ
ยังไม่ตาย วางไว้หนึ่งอันพอ นี่แน่ เรียบร้อยไปเคลียร์แล้ว หรือของหรือของ ขอก่อน
ไป
หึ
กระสุนอีกหกนัด
โยนมา
หมด
Thank you ไปออก
ไม่เปลี่ยนปืนอ่ะเลเวลสอง
ต้องอันนี้ต้องปรับแต่งเพื่อเอากระสุนออก แล้วก็เอาปืนเวลสองมาใส่ แล้วก็ใส่กระสุน ไปตั้งพิกัดต่อไป นู่นร้อยกว่าเมตร นำสินค้าส่งคืนไป ของกูอยู่ข้างบน เรือรถก่อนนะ โอเค รื้อหมดละข้างนอก ตาย ห้องน้ำ มีอะไรเปล่าวะ ไม่มี รื้อห้องน้ำก่อน ห้องน้ำรื้อละเรียบร้อย เสียงที่ไหน อยู่ข้างล่าง ไม่ตาย ข้างหลัง ตรงฝั่งโน้นตัวหนึ่ง อ่ะ ลุกขึ้นมาต่อ โอเค เรียบร้อย ผลของเล่นไม่มีอะไร
เจอของละ
ของกูอยู่ในบ้านข้างบน ของกุญแจนี้มันเปิดประตูด้านข้างไม่ต้องเปิดนะ โอเค อยู่ไหนวะเสียง ถอยไหมถอยมาก่อนไหมปิดประตู เจอไหม โอเคเรียบร้อย ใต้บันไดไม่มีปะขึ้น น่ะนอนอยู่นะตัวหนึ่งกูยิงก่อนนะ อ่ะยิงก่อนเลย โอเคเรียบร้อย โน่นตกไปข้างล่างแล้วน่ะ
หน้าของมึง
เออไปไหนล่ะ เห็นมันหล่นไปข้างล่าง
ไง
อ๋อ ไม่ตาย เรียบร้อยตายละ โอเคเจอของละ ยังไม่ตาย ถึกจังเลยหกร้อยเนี่ย เดี๋ยวมาเคาะกล่องนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคห้องนี้หมด หมดแล้วเนาะไปออก กลับบ้าน สามร้อยกว่าเมตร